ถ้าพี่เดาะบอลได้ห้าร้อยครั้งหนูจะทำให้เพื่อนเลิกพอด จัดไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ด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 สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าห้าร้อย โอเค ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้น้องทำให้เพื่อนเลิกพอร์ตให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ